สวัสดีครับ ผมเชฟทองเลี่ยมพุกทองนายกสมาคมเดอะเชฟประเทศไทย ผมเป็นเชฟใหญ่อยู่โรงแรมพริ้นพาเลทนะครับ จะมีการสาธิต แล่ปลาแซลมอน จะมีการสอนอาหาร 7 เมนู จะมีวิธีสาธิตในการ food safety นะครับ แล้วงานนี้ทุกอย่างสมัครฟรีหมดนะฮะ ผมอยากเชิญเชฟพ่อครัวแม่ครัวและเจ้าของกิจการที่มองหาซัพพลายเออร์ใหม่ๆ ในงาน TRAFS มีซัพพลายเออร์มากมาย ที่จะมานำเสนออุปกรณ์เครื่องใช้ภายในครัว รวมถึงวัตถุดิบให้เลือกในราคาพิเศษ งาน TRAFS จะจัดพร้อมกันอีก2งาน คืองานอาเซียนรีเทล งานแสดงอุปกรณ์ธุรกิจค้าปลีกและงานแฟรนไชส์ TFPO เรียกว่ามางานเดียวได้ชมถึง 3 งานครับ แล้วพบกัน 10-13 มีนานี้ที่ไบเทคบางนาครับ